ก็สวัสดีคุณด้วยคุณดูกับผมเองก็ผมจะมาโปรโมทเกมผมนะก็ผมไม่ทำในระบบนะ ในคอมเลยในแอปเลยนะเออเกมผมก็ทำในแอปที่เขาทำในไฟนานเออที่แอปที่เขาไฟทำให้ไฟเกี่ยวกับไฟนานเดี๋ยวผมเอามาทำเกมเออเพราะผมถ้าผมจะพอดอะผมจะพอดในแอปไอ้นะไอแอปที่มันแบบเนี้ยเดี๋ยวดูตัวที่ผมพอดในแอปนี้เพราะว่ามันทำฟรีแต่ถ้าทำยูทูบอ่ะทำแอปมามันจะระบาดไหนคืออะไรนะ มันไม่เสียตังค์อ่ะทีเนี้ยทำไปอ่ะขั้นแรกคือแรกๆมันทำฟรีแหละไม่เสียตังค์ให้กูไม่มีเวลาจ่ายถ้าไอ้ Google เออใช้คุณผัดนี่ดีกว่าเพราะไม่เสียค่าธรรมเนียมเนี่ยเออถ้าคุณเคยได้ไอ้ถ้าคุณเคยดูซีรีส์เรื่องไอ้นะไอ้เรื่องไอ้ไอ้ Peacemaker ไอ้ Peacemaker นั่นแหละเออคุณจะรู้ว่ามันจะเป็นแนวอะไร แนวแบบแนวต่อสู้ของไอ้ของค่ายนีเซียเออ ทีเนี้ยกูก็แบบชอบไหมแต่ว่ามันไหนร้านใช่ดูแต่ไม่ดูนะเฮียแต่กูชอบเรื่องนี้ว่ะพูดจริงเลยเก็บผมเลยแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกในอีกคลิปนะ ก็คลิปตัวแค่เนี้ยชมจากของคนที่คลิปผมมาเจ้าคลิปสั้นๆเนี่ยแหละ ก็บ๊ายบาย โอ้ยสู้เกมชื่อว่าเกมจีบไอเกมจีบวิตามินตี้ก็ถ้าใครดูเคยดูไอเรื่อง พี อะไรนะไอพีมาร์เกอร์มันจะรู้เองว่ามัน เป็นสารเต้ที่โคตรแบบไม่โคตรส้นตีนอ่ะแต่ว่าแค่ว่ากูชอบมันนะมันตลกดีอ่ะ ต้องหาดูตอนนี้ซีซั่น2 EP ที่ 8อีก10วันจะมาแล้วต้องดูด้วยนะตอนสุดท้ายด้วยเออบ๊ายบาย
And I'm gonna see, yeah, better, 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 and I lie. In that I will when I lie.